ป้องกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นโดยผนึกกำลังทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นมูลนิธิภาคประชาชนรวมทั้งหน่วยงานราชการต่างๆโดยปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2566 ในการนี้สำนักงานอาชีวะแพร่ได้ร่วมเปิดศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2566 เพื่อเตรียมการตรวจเช็คสภาพรถให้มีความพร้อมและความปลอดภัยในการเดินทางพักรถพักคนและบริการด้านอื่นๆเช่นแนะนำเส้นทาง ซึ่งเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเอกชนโดยบริการตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายน
สถิติช่วงเทศกาลสงกรานต์เฉลี่ย 3 ปีย้อนหลัง และได้สั่งการให้หัวหน้าและได้สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชน ได้ร่วมกันผนึกกำลังในการดูแลพี่น้องประชาชน ให้เกิดความปลอดภัยจากการเดินทางและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2566 ขอให้ทุกภาคส่วนที่รับผิดชอบในการดำเนินงาน บูรณาการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2566 ศูนย์อาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2500 อย่างเต็มความสามารถ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในอุบัติเหตุตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2566 ผมขอเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2516 วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่าน สำหรับในวันนี้นะคะเราได้รับมอบน้ำดื่มและเครื่องดื่มชูกำลังจากสำนักงานคปภ.จังหวัดแพร่ซึ่งร่วมกับสมาคมประกันที่ปรึกษาทางการเงินจังหวัดแพร่ค่ะ นอกจากนั้นก็มีบริษัทสยามสมายโบรกเกอร์ประเทศไทยจำกัด ศูนย์บริการลูกค้าขบวนรถนะคะเพื่อรณรงค์ ร่วมกันป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะสำหรับท่านที่ขณะนี้นะคะท่านประธานพิธี นะคะท่านจะยกธงขนานกับพื้นจากนั้นหลังจากพิธีกรประกาศ 5 4 3 2 1 แล้วท่านจะยกธงขึ้นนะคะเป็นการปล่อยขบวนนะคะ ค่ะทุกท่านที่ร่วมปล่อยขบวนรับทราบก็ขอเรียนให้รับทราบ ค่ะท่านใดที่บันทึกภาพนะคะหันดูเพื่อนๆข้างหลังด้วยนะคะ รถของพี่ตำรวจนะคะขยับ ธงยื่นธงไปด้านหน้า พร้อมแล้วนะคะจะนับนะคะ5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือค่ะ
ใช้รถตามกฎจราจรเหนื่อยนักพักผ่อนจอดหลับนอนสบาย
ขบวนแรกก็จะเป็นของตำรวจนะคะงานจราจรสภ.เมืองแพร่ติดตามด้วยรถสายตรวจนะคะซึ่งน้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์รถทางหลวงที่อำนวยความสะดวกนะคะและรถประชาสัมพันธ์รณรงค์ของเทศบาลติดตามด้วยรถของทางกองทหารม้าที่ 12 นะคะซึ่งก็ร่วมดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกันนะคะ